สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ชายคนหนึ่งกำลังสีซอให้ควายฟัง ใช่เขาชื่อสี แล้วเขาก็กำลังสีซอด้วย ควายหลายตัวได้มาฟังเขาสีซอตัวนี้ ตกกลางคืน เหล่าควายได้มารวมตัวกัน ได้มีควายตัวหนึ่ง มีผมด้วย ไม่รู้ทำไม กำลังได้เป็นดีเจ กำลังเปิดเพลงดิสโก้อยู่ ฮิปฮอป ฮิปฮอป เหล่าควายที่เครียดจากงานตอนเช้าได้มาเข้าไนท์คลับ แล้วก็เต้นแดนซ์กันอย่างเมามัน ด้วยการผ่อนคลายนี้ทำให้ควายเต้นหมุนหมุนหมุนไปมา แล้วเขาของควายเหล่านั้นก็พรวนดินไป เช้าวันต่อมานายสีได้ตื่นเช้ามาแต่เช้าตรู่ ออกไปดูข้างนอก ก็ได้ตกใจว่าทำไมที่นาของเขาได้รับการพรวนดินแล้ว เขาก็ประทับใจมากเลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เขามีความสุขดี